เปิ้ลนาครเผยนาทีระดมกำลังช่วย ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ยื่นมือช่วยทั้งครอบครัว เปิ้ลนาครเผยนาทีระดมกำลังช่วย ยังคงเดินหน้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง สำหรับครอบครัวจิตอาสาบ้านศิลาชัย ที่นำทีมโดยพ่อเปิ้ล แม่จูน และแชมป์โลกเจตสกีรุ่นจิ๋วน้องออก้า ที่ล่าสุดได้ปักหลักลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้น้ำท่วมที่จังหวัดอ่างทองเป็นวันที่สอง โดยพ่อเปิ้ลได้โพสต์รูปขณะแจกจ่ายข้าว รวมถึงข้าวของเครื่องใช้ พร้อมแคปชั่นบรรยายว่า ขณะที่กำลังโพสต์ภาพชุดนี้ก่อนนอนหลังจากกลับมาจากไปช่วยน้ำท่วมที่อ่างทอง ฟ้าร้องคำรามอย่างน่ากลัว หากคืนนี้ฝนตกหนักลงมาอีก แค่นี้ก็หนักกันอยู่แล้ว บางภาพที่เห็นยังสาหัสกันอยู่อีกหลายพื้นที่หลายจังหวัด ใครพอมีกำลังช่วยกันได้ กรุณามาช่วยกันนะครับ พี่น้องชาวไทย รักกันครับ พี่น้องชาวไทย รักกันจึงจะรอด แฮชแท็ก น้ำท่วม สองห้าหกห้า ขอบคุณพี่ชัดตลาดไทย ทีมกู้ภัยอ่างทอง อาหารหมาแมว จากน้องแตงโมพัทธิดา รายได้จากเสื้อของ เอฟ ซี สี่ อแสบ แสบปวดกระบาล ส่วน ไอ จี ของแม่จูนก็ได้ลงคลิปขณะที่ครอบครัวกำลังลงพื้นที่น้ำท่วมแบบรัวๆ โดยเผยความรู้สึกว่าขอเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆ ที่พอจะช่วยพี่ๆชาวอ่างทองนะคะ ยังมีผู้สูงอายุเด็กๆที่ติดอยู่ในบ้านหลายหลังค่ะจังหวัดอ่างทอง นอกจากนั้นยังมีคลิปที่น้องออก้าได้ช่วยขับเรืออีกด้วย โดยก่อนหน้านี้พอเปิ้ลแม่จูนก็เพิ่งเป่าเค้กฉลองวันเกิด สิบเอ็ด ขวบให้น้องออก้า เรียกว่าเกิดมากับน้ำท่วม โตมากับน้ำท่วมจริงๆ ย้อนกลับไปเปิ้ลนั้นมีความสนใจในด้านการแข่งขันเจ็ตสกี ได้รับรางวัลการแข่งขันมากมาย พร้อมทั้งยังตั้งปณิธานว่าตนนั้นจะเล่นสกีไปจนถึงอายุ หกสิบ ปี เพราะอยากอยู่ในวงการนี้ให้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะนานได้มีความตั้งใจว่าหลังปลดเกษียณอยากเป็นครูสอนกีฬาทางน้ำ อีกทั้งยังสอนบุตรๆทั้งสี่ของตัวเองให้เล่นเจ็ตสกีตั้งแต่ยังเด็ก เพื่อที่จะสานฝันคนเป็นพ่ออีกด้วย